สวัสดีค่ะ บ้านแมว Ts Pet Farm จังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้เรามีน้องๆสก็อตติชโฟลด์แท้นะคะมานำเสนอ พ่อจะเป็นหูพับ นี่จะเป็นพ่อน้องนะคะสก็อตติชโฟลด์หูพับ แม่น้องตัวที่หนึ่งค่ะ เป็นน้องสามสี แม่น้องตัวที่สองนะคะ เป็นลายสลิดมาดูเด็กๆที่เปิดจองกันค่ะ ตัวที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นสีขาวครีมนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย อ้วนเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้น้องเป็นเพศเมียนะคะ น้องเป็นผู้หญิงมากๆเลย ส่วนตัวที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาวส้มค่ะ ขาวส้มจะเป็นส้มเข้มเลยนะคะ มีพาดขาวที่คอ ตัวนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน เป็นเด็กหญิงนะคะ ตัวที่สามค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้องสามสีนะคะ ข้างหลังน้องก็คือจะเป็นสามสีชัดเจนเลยนะคะ น้องตัวนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ตัวที่สี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นออกขาวดำและมีลายนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผู้หญิงนะคะ จุดเด่นของน้องคือหน้านะคะ หน้าน้องจะเป็นลายแสกกลางนะคะ หรือว่าลายบากนั่นเองค่ะ ใครชอบสีแปลกๆแบบนี้ก็ทักเราเข้ามาได้นะคะ ราคาไม่แรงเลยค่ะ ตัวนี้คือน่ารักมากๆเลยค่ะอ้วนมากไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายสลิดค่ะทุกคน ตัวนี้ก็ผู้หญิงเหมือนกัน ดื้อมากๆเลยนะคะ เด็กๆอ้วนมากเลย เดี๋ยวไป ตัวนี้ก็สามสีนะคะ แต่ข้างหลังของน้องจะเป็นโทนสว่างกว่าตัวที่สามสีก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้น้องก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ ร้องเก่งมากๆเลยตัวนี้ สีสวยด้วยนะ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ สีกาฟิลทั้งตัวเลยนะคะ น้องตัวนี้เป็นผู้ชายค่ะ น้องเป็นผู้ชายนะคะ เสียต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จัดว่าอยู่ในสามสีนะคะ แต่หลังน้องเนี่ยจะเป็นโทนสว่างมากนะคะ สีสวยมากนะตัวนี้ แล้วก็อ้วนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นขาวดำแต่ว่ามีลายนะคะ มีตรงสีดำไม่ได้เป็นดำสนิทนะคะ จะมีลายแต้มอยู่นะคะ ลายสลิดตัวนี้ก็เป็นผู้ชายค่ะ ตัวต่อไปเป็นขาวส้มค่ะ เป็นส้มเข้มเหมือนกันค่ะ ตัวนี้อ้วนจ้ำม่ำเลยนะคะ นี่ก็เป็นเด็กชายเหมือนกัน ร้องดังด้วยนะคะ ตัวนี้หน้าตาสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นลายสลิดค่ะ เป็นน้องผู้ชายลายสลิดนะคะ ลายน้องสวยมากเนี่ยทุกคนดูสิ ดูลายข้างหลังนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ